สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปเนาะ ตามกระแสหลายมื้อหลายวันเนาะทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋า มื้อนี้เฮาก็จะมาเว้าถึงเรื่องราวเนาะ มิสแกรนด์ 2024 ที่จะไปเก็บตัวเนาะ เก็บตัวที่กัมพูชา แต่ว่าเนื่องจากว่าอะไรอะไรก็ไม่พร้อมเนาะ ทุกๆ คนเข้าใจใช่ไหมคะพี่ๆ FC ทุกๆ คนนะเขาก็ เอ้ย ถ้ากัมพูชาอยากเป็นเจ้าภาพเนาะ เขาก็จะไปเก็บตัว ไปอยู่ตรงที่กัมพูชา คือให้โอกาสเนาะ ทั่วโลก 74 ประเทศอะ มิสแกรนด์เนาะ 74 คนนะ แต่ละประเทศ แต่ละประเทศ คือนางงามนี่ระดับประเทศเลยนะ ระดับประเทศ แต่คุณต้อนรับเขาสิ คุณต้อนรับให้เหมือนไทยบอกว่าเหมือนงานวัดเลย การกินการอะไรอะ ทำไมไม่เพียบพร้อม ทั้งที่ทุกๆ คนให้โอกาส แต่ว่าเนื่องจากว่าเนาะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ไทยได้มีชื่อเสียงดังทั่วโลกอีกแล้วจ้า เนื่องจากว่า ยกเลิกการจัดการเก็บตัวที่กัมพูชาเนาะ ยกเลิกหมดเลย เขาก็ บอสณวัฒน์เนาะ เขาก็เอามาจัดงานที่กรุงเทพมหานคร โอ้โห ออนเห็นแล้ว ล่องเรือ แต่ละคนนะ บางคนพูดภาษาไทยได้ด้วย อร่อยมากค่ะ อาหารคือแบบบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ ต้อนรับแบบอย่างดี ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา ชม อะไรอะ วัดอรุณเนาะ เอเชียทีค แล้วก็หลายๆ สถานที่เนาะ ที่เขาจะได้รับชมเนาะ เพราะว่าระดับประเทศอะ ไทยแบบไม่มีคำว่าน้อยหน้า งานนี้ออนบอกเลยว่าเขมรหน้าแหก เขมรหน้าอายแน่นอน ทั้งที่ทั่วโลกเขาให้โอกาส ทั้งที่ทั่วโลกเขาให้แบบว่ายังไงอะ คุณจะจัดตรงนั้นคุณก็จัด แต่เนื่องจากว่าคุณไม่เพียบพร้อมอะไรเลย เขาก็เอามาจัดที่ประเทศไทย ประเทศไทยยินดีอย่างยิ่ง ประเทศไทยต้อนรับอย่างดี ทุกคนมาไม่มีคำว่าบึ้งตึง ไม่มีคำว่าหิวกงหิวข้าว มีแต่ว่า อื้อหือ ออนเห็นแล้วชื่นใจ และออนบอกเลยนะ ถ้าจบงานนี้เมื่อไหร่แล้ว มิสแกรนด์แต่ละประเทศต้องเอาไปพูดปากต่อปากแน่นอนว่า ไปเที่ยวประเทศไทยมีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใสแน่นอนค่ะ งานนี้ใครที่ได้ผลประโยชน์ ไทยที่จะได้ผลประโยชน์เนาะ ทั้งที่ไทยเขาจะไปจัดอยู่กัมพูชาอยู่แล้วเชียวเนาะ ทุกคนจะให้กัมพูชามีชื่อเสียง แต่เนื่องจากว่าคุณไม่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่พร้อมอะไรเลย ทั้งที่ให้เตรียมตัวเป็นเดือน เดือน 2 เดือน เตรียมตัวจัดงานนี้โดยเฉพาะ แต่คุณไม่พร้อม แต่ไทยเหรอคะ ไทยพร้อมทุกครั้งค่ะ เพราะว่าไทยเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งงานระดับนี้แล้ว ไทยไม่พลาดแน่นอน เห็นแล้วอะ ดีใจแทนคนไทยเลยค่ะ ออนบอกเลยว่านะ ณ งานนี้นะ ไทยได้ชื่อเสียงไปเต็มๆเลย นางงามทุกนางงาม 74 ประเทศเนาะ ที่เขาได้มา เขาต้องเอาไปพูดปากต่อปากแน่นอน และออนมาดูคอมเมนต์กันดีกว่าค่ะ คอมเมนต์นี้ คอมเมนต์นี้เขาก็บอก เขาก็พูดด้วย เขาบอกว่า อยู่ๆ เขาไม่วางแผนสร้างศัตรูหรอก คุณได้โอกาสดีๆ โปรโมทประเทศด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่คุณได้โอกาส คุณกลับพลิกกลายให้เป็นวิกฤตหมดกะหลายครั้งเลยที่เห็นจริง แทนที่จะทำให้ดูดี ทำให้ประเทศตัวเองโด่งดัง แต่ดูภาพรวมยังไม่น่าไปแล้ว ถ้าไม่พร้อมปรึกษาผู้รู้สิ อย่าดันทุรัง ไทยก็เคยเป็นมาก่อนนานมาแล้ว แต่ก็นะ ไม่มีศักยภาพพอที่จะจัดการ ดูได้จากหลายๆ เหตุการณ์ที่เคยเป็นเจ้าภาพมาก่อน อย่ามาโทษคนอื่น เขาให้โอกาสแล้วแต่ทำไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์เนาะ หลายๆ อันนั้นคนนะ แล้วออนจะพาพี่ๆ ไปดูบรรยากาศเนาะ มิสแกรนด์เก็บตัวที่ประเทศไทย ว่าหน้าตาแต่ละคนเขาจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน หน้าตาแต่ละคน ยิ้มแย้มแจ่มใส แบบเล่นกล้อง อันนี้คือจะขึ้นเรือเนาะ ที่ออนจำได้คร่าวๆ ว่าน่าจะเป็นไอคอนสยามที่มีชื่อเสียงที่ในประเทศไทยเนาะ อันนี้คือน่าจะเป็นไอคอนสยาม เพราะว่าตรงนั้นมันก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ และตรงนั้นก็เป็นที่เช็คอินของหลายๆ คน เหล่าเซเลบดารา หรือแม้แต่ใครที่มาประเทศไทยต้องมาไอคอนสยามจ้า นี่เนาะ ก็นางงามก็แต่ละคนก็อาจจะได้ แต่ละคนอะ ออนยอมรับเลยว่าเซลฟี่เนาะ เซลฟี่อาจจะไปลงอินสตาแกรม ลงไอจีอะไร ก็คือแบบโปรโมทแบบอันนี้ไปเลยเนาะ บอสณวัฒน์นี่แบบสุดยอดความคิดเนาะ นี่แต่ละนางงามแบบสวยทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็จะมี สาวไทย อันนี้เขาใส่ชุดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาก็ต้อนรับอย่างดีเนาะ เวลาใครมาก็ยกมือไหว้เนี่ย แล้วก็คืออันนี้คือเป็นอาหารการกินในค่ำคืนนี้เนาะ แล้วก็จะมีนักร้องเนาะมาร้องเพลงให้ฟังด้วยแบบ โอ้ แต่ละคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส โต๊ะเก้าอี้คือระดับพรีเมียมทั้งนั้นเนาะ ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ เครื่องดื่มอีก บอกเลยเนาะ สักครั้งออนก็อยากลองไปนั่งกินเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่มีการเล่นกล้อง แต่ละคน แต่ละคน หน้าตาแต่ละคนเนาะ
อร่อยมาก
มีว่าอาหารอร่อยมากค่ะ แต่ยังถืออยู่นะ ในจานนั้นยังถืออาหารอยู่เลย
Oh my God.
แต่ละคนได้เต็มจานเต็มจานค่ะ เนื่องจากว่าอาหารไทยอร่อยทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าจะเป็นของหวานก็เค้กเนาะ ที่มีเค้กแบบนิดหน่อย เขาก็อาจจะกินไม่เยอะเนาะ กินนิดนึงอย่างเงี้ย แต่คือบอกเลยว่าถ้ามาประเทศไทย ทั้งอาหารทั้งอะไรต้อนรับอย่างดีแน่นอนนี่ค่ะ แต่ละคนบอกเลยว่าประเทศไทยโด่งดังอีกแล้ว แบบไม่ได้ตั้งใจนะอันนี้เนาะ ประเทศไทยโด่งดังแบบไม่ได้ตั้งใจ อื้อหือ ทั้งเต้นทั้งเล่นกล้องอ่ะ อื้อหือ ดูแต่ละคนแบบมีความสุขอะ มีความสุข เล่นกล้อง อาหารก็มีแต่ที่น่าทาน คือระดับโรงแรมทั้งนั้นเนาะ แต่ละอย่าง แบบจัดเรียงไว้แบบน่าทานมากๆ แตงโม แก้วมังกร สับปะรด ดู อันนี้คือบอกเลยว่า ประเทศไทยปังอีกแน่นอนเนาะ ขนาดไม่ได้ตั้งใจขนาดเนี้ยนะเนี่ย ยังต้อนรับอย่างดี แล้วก็มีสถานที่ แล้วก็มีหลายๆ อย่างเนาะ อันนี้คือร่องเรือที่วัดอรุณ เนี่ย อาหารเตรียมไว้เฉพาะ บอกเลยว่าประเทศที่เขาเจริญแล้ว ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ไม่ว่าจะคุณบอกไม่กี่ชั่วโมง เขาก็ต้อนรับไวฉับพลัน คือรวดเร็วทันใจ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรเนาะ เขาก็เนรมิตมาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง ไม่ต้องรอว่าจะมากี่คน เขาต้อนรับได้หมด นี่แหละประเทศที่เขาเจริญแล้ว ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ไม่ต้องแบบให้นางงาม ให้มิสแกรนด์ต้องรอเท่านั้นเท่านี้ คือไม่เนาะ ขนาดเขาไม่ได้เตรียมตัวนะเนี่ย ไม่กี่ชั่วโมงเขายังมีเรือ มีแบบสถานที่ มีผลไม้ มีอาหาร มีแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะ เพลงก็ไพเราะจับใจ มิสแกรนด์แต่ละคนคือยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุข ออนบอกเลยค่ะ งานนี้ไทยได้ไปเต็มๆ เนาะ ชื่อเสียงนั่นเอง โอเคค่ะ พี่ๆ FC คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการไหนหรือไม่ถูกอกถูกใจ ออนก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ในที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย